สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปเปิดเผยรายชื่อเป้าหมายรองจากจูดเบลลิงแฮมนะครับจากวงในของลิเวอร์พูลมีใครบ้างรวมไปถึงเผยเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมต้องรอไปในปีหน้านะครับแล้วก็มีข่าวลือนะครับว่าไปคุยกับเอเย่นของแซดนาบี้เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Singha World of Football นะครับเพจที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยมากมายนะครับก็เดี๋ยวใกล้จะเปิดซีซั่นแล้วติดตามให้ดีมีคอนเทนต์ร่วมกับช่องคนแอคแจกของรางวัลมากมายแน่นอนนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพนะครับเปิดถึง เก้า สาขานะครับสาขาใหม่ที่ราชพฤกษ์แล้วก็สาขาที่นครปฐมเป็นสาขาที่ สิบ ด้วยใครที่สนใจนะครับโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับหรือว่าจะไปนั่งกินที่ร้านก็ได้นะครับ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้เลยนะฮะก่อนอื่น ผมขอย้ำสั้นๆแล้วกันเกี่ยวกับข่าวของโอตาวิโอคือเมื่อวานนี้ผมทำสตรีมเกม FIFA อะไรสี่ไปแล้วก็อัปเดตไปแล้วว่า ทั้ง Neil Jones นะครับนักข่าวสายหงแดงของ โก ดอท คอม นะครับรวมไปถึง ฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับก็เป็นนักข่าวคนดังทั้งสองคนเนี่ย ยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลข่าวลิเวอร์พูลกับโอตาวิโอเนี่ยที่บอกว่ามีพูดคุยกับเอยงเอเย่นอะไรเนี่ยไม่เป็นมูลความจริงไม่มีมูลความจริงนะครับโดยนิวโจนเนี่ยบอกว่า นอกจากลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจในซัมเมอร์นี้แล้วเนี่ยแล้วที่ผ่านมาก็ never has been นะครับก็คือไม่เคยสนใจด้วยนะครับสำหรับโอตาวิโอดังนั้นนิวโจนย้ำเลยเราไม่เคยสนใจ โอตาวิโอส่วนโรมาโน่ก็บอกว่าเราไม่ได้สนใจทั้งโอตาวิโอและก็ไม่ได้สนใจ จอร์จินโญ่ไวนาดุมด้วยสองคนเลยนะครับไม่ได้สนใจเลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย มาดูวันนี้กันดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องราว จูดเบลลิงแฮม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทำไมฮะวันนี้ทำไมลิเวอร์พูลถึงเลือกที่จะรอจูดเบลลิงแฮมมีเหตุผลลึกๆจากวงในครับจากนิวโจนส์นักข่าวของ โก ดอท คอม เนี่ยมาฝากเพื่อนๆนะครับรวมไปถึง ลิเวอร์พูลมีแผนสำรองหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ได้จูดจริงๆในปีหน้า มีไหมซึ่งก็ต้องบอกว่ามีและมีชื่อใครบ้างเดี๋ยวจะมา ฝากมามาดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะ เริ่มต้นนะครับอ่านิวโจนเขาก็บอกนะครับว่า แหล่งข่าวของวงในของสโมสรเนี่ยเขาก็คอนเฟิร์มนะครับยัง การที่ลิเวอร์พูลเซ็นหลุยส์ดิอาซ แล้วก็ฟาบิฟาบิโอคาบาโยดาวินนูนเยสคาวินแรมซี่เซ็นมาแล้วสี่คนเนี่ย คือรวมมกราด้วยนะ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นการหมดละหมดเซตนี้ ไม่น่าจะมีใครเข้ามาแล้ววงในเขาแจ้งกลับมาแบบนั้นซึ่งแน่นอนว่าอาจจะทำให้แฟนบอลบางคนผิดหวังเพราะว่าอยากจะเห็น นักเตะอีกสักดีลนึงก่อนปิดตลาดในในวันที่หนึ่งกันยายนแต่มันก็มีเหตุผลหลายอย่างครับไม่ใช่แค่ว่า ทำไมต้องเหตุผลเนี่ยรอจูดเบลลิงแฮมสองพันยี่สิบสามเนี่ยแต่เราต้องลงลึกไปมากกว่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับเขาก็ลงลึกให้ฟังว่า มิดฟิลด์เนี่ยคือตำแหน่งที่แฟนบอลเรียกร้องใช่ไหมฮะเราทุกคนก็รู้แล้วก็แต่คล็อปเนี่ยมองคนละแบบกันคล็อปมองว่าขุมกำลังตอนนี้นะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้คนที่ชอบจริงๆใช่จริงๆเป็นอนาคตระยะยาวจริงๆก็จะไม่ซื้อมั่วๆแล้วตอนนี้ก็มีมิดฟิลด์ที่ไม่ต่ำกว่าแปดคนแล้วอะเราลองดูรายชื่อมิดฟิลด์กันเอาเองนะฮะ มีไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด คน ไล่ชื่อกันตามที่เห็นในภาพนี้เองนะ ก็ อันเนี้ยยังไม่รวมไทเลอร์มอร์ตันด้วยนะครับดาวรุ่งที่รอ standby อยู่รวมไปถึงฟาบิโอคาวาโยที่เราเซ็นมานะครับคนเนี้ยแน่นอนว่าเบื้องต้นมองเป็น option ในเกมรุก เล่นปีกได้ false nine ได้ playmaker ได้แต่อีกหนึ่งตำแหน่งที่ฟาบิโอคาวาโยเล่นได้ด้วยนั่นก็คือกองกลางตำแหน่งเบอร์แปด ก็คือถ้านับฟาบิโอคาวาโยแล้วก็นับมอร์ตันด้วยถือว่ามีคนเล่นกองกลางได้ เก้าถึงสิบ คนแล้วนะฮะ นะและเอาแค่แปดคนแรกแปดคนแรกที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้ก่อนนะครับเขาบอกว่าเจ็ด เจ็ดจากแปดคนที่เห็นในภาพเนี่ยปีที่แล้วเล่นในทุกรายการเกินกว่าคนละยี่สิบเจ็ดเกม เรียกได้ว่า crop rotation แบบทั่วถึงเลยในในเจ็ดคนที่ว่ามานี้ดังนั้นการที่จะไปซื้อใครมาเนี่ยมันพื้นที่มันไม่ได้เปิดนึกภาพออกไหม ถ้าจะซื้อจริงๆมันต้องตัวที่ใช่เท่านั้นแน่นอนว่ามันก็มีคำถามจากแฟนบอลเช่นกันว่าเอ้ยมันแฟนบอลก็จะรู้สึกว่าอย่างเช่นเกอิต้าเนี่ยลูกผีลูกคนเดี๋ยวบางทีก็เจ็บเดี๋ยวบางทีก็เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างอ่ะเฮนโดกับมิลเนอร์ก็ดูโรยลาดูจะแบบ ผลงานก็ดู drop ๆลง เตียโก้เนี่ยระดับโลกอยู่แล้วแต่ก็ชอบเจ็บเคอร์ติสโจนกับฮาวิเอเลียตจะไหวเหรอแบบ จะพัฒนาขึ้นมาเบียดตัวจริงไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลายๆคนก็จะมีคำถามใช่ไหมล่ะ ว่าคุณภาพ มิดฟิลด์ของเราในเชิงลึกมันยังไม่ค่อยดีใช่ไหม ดังนั้น อ่ะแน่นอนแฟนบอลมีมีคำถามมีข้อสงสัยแต่ลิเวอร์พูลเลือกแล้วครับนิวโจนบอกลิเวอร์พูลเลือกแล้วเลือกที่จะเดินเกมแบบนี้เสี่ยงที่จะ แก้ปัญหาระยะสั้นก็คือเนี่ยเท่าที่มีมันก็ใช้ได้ มันก็ไม่ได้แย่นะทีมมองแบบนั้นใช้ระยะสั้นไปก่อนแล้วรอ รอที่จะเซ็นเป้าหมายระยะยาวอย่างจูดเบลลิงแฮม แล้วก็ ส่วนการรอครั้งนี้มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทีเนี้ยไอ้คำว่ารอเนี่ยหลายคนต้อง ให้เข้าใจก่อนนะครับว่าจูดอ่ะ มันไม่พร้อมย้ายซัมเมอร์นี้จูดอะพร้อมย้ายซัมเมอร์หน้าอันนี้เราต้องต้องพยายามตีความอันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ อ่ะทีนี้กลับมาที่จูดเบลลิงแฮมครับนะกลับมาที่จูดเบลลิงแฮม ความจริงลิเวอร์พูลเนี่ย ซัมเมอร์นี้นะเอาซัมเมอร์นี้ก่อนจริงๆอยากได้ชูอาเมนี่ แต่ว่าใจนักเตะมันไปมาดริดไงแล้วก็เลือกไปมาดริดแล้วทำให้พอหลังจากพ้นชูอาเมนี่แล้วเนี่ยพอมองไปในตลาด แล้วก็พอเทียบกับจูด ลิเวอร์พูลชอบจูดด้วยไงคือชอบคือเลือกไม่จูดก็ชูชูอาเมนี่แต่พอพลาดชูอาเมนี่ไปแล้วมันก็ต้องมาเป็นจูดทีนี้จูดยังไม่พร้อมย้ายซัมเมอร์นี้ อ่าจูดเนี่ยเข้า เขาเรียกว่าเข้า type ลิเวอร์พูลที่สุดเลยคือทีมงานประเมินแล้วอายุน้อยพรสวรรค์สูง นะเล่นให้กับทีมชาติมาแล้วชุดใหญ่สโมสรก็มีประสบการณ์กับดอร์ทมุนด์เล่นทั้งแชมเปี้ยนลีกอะไรมาแล้วแบบมันมันเติบใหญ่ได้อะนะฮะแล้วก็กำลังจะอายุสิบเก้าปีอายุไม่ไม่เยอะไงเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยอายุจะสิบเก้าปีเกิดวันเดียวกับโคตรแอ็คด้วยนะฮะเออแล้วก็เบลลิงแฮมเนี่ยคือคนที่ คือคนที่ทีมงานเนี่ยมองไว้แล้วว่าจะเอามาเป็นตัวแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันในอนาคตระยะยาวแบบสไตล์ type แบบนี้เลยแต่อาจจะพรสวรรค์มากกว่าแล้วก็ ถ้าเอามาได้จะเป็นการแบบนำมาใช้ได้เป็นนับทศวรรษเลยอ่ะ ทีนี้เนี่ยคล็อปและลิเวอร์พูลนะครับชอบเบลลิงแฮมมากๆแต่ก็รู้ดีนะฮะคือคล็อปและทีมงานไม่ได้โง่นะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่า โอ้ไม่ได้หรอกจูดเบลลิงแฮมเดี๋ยวก็วืด คือทีมงานก็ไม่ได้ว่านะนิ่งนอนใจว่าเฮ้ยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ คือยังไงก็ต้องลองเป้าหมายหลักก่อนไง ทีมงานรู้ว่า ทีมงานกับคล็อปเนี่ยก็รู้ว่าแมนยูไนเต็ดเชลซีแมนซิตี้ รวมไปถึงเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยต่างก็สนใจจูดเบลลิงแฮม แถมค่าตัวอาจจะพุ่งขึ้นไปด้วยถ้าเกิดว่าในบอลโลกที่จะถึงเนี้ย เล่นได้ดีโดดเด่นขึ้นมาค่าตัวก็อาจจะพุ่งแตะหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้ ซึ่งถ้าสมมุติมันแตะหลักร้อยล้านจริงๆนะแพงกว่าดาวินนูนเยสนะครับดาวินนูนเยสแปดสิบห้าล้านปอนด์นะฮะรวมออปชั่นคือไอ้ที่เราได้ยินว่านูนเยสร้อยล้านร้อยล้านเนี่ยมันเป็นยูโรอันนี้เรากำลังพูดถึงสกุลเงินปอนด์นะฮะ จูดเบลลิงแฮมอาจจะแตะร้อยล้านปอนด์ และ ค่าเหนื่อยก็อาจจะต้องจ่ายให้ในระดับที่เป็น กึ่ง ระดับพวกตัวท็อปของทีมอ่ะคืออาจจะต้องเกินแสนห้าขึ้นอ่ะ ท็อปท็อปของทีมเราคือประมาณไหนฮะแสนปลายๆถึงสองแสนต้นๆใช่ไหมฮะ ก็นั่นแหละเราอาจจะต้องจ่ายจูดเบลลิงแฮมในค่าเหนื่อยระดับประมาณนั้นเลยถ้าลิเวอร์พูลจะต้องซื้อเข้ามา กับนักเตะอายุสิบเก้าปีปีหน้าจะยี่สิบเนี่ยนะครับ เอ่อลิเวอร์พูลครับ จะล่านักเตะมาร่วมทีมได้ไหมอันนี้ต้องรอดูนะครับ แต่ท่อนหนึ่งที่นิวโจนเขียนไว้น่าสนใจก็คือเขาบอกว่า it is understood the player would be more than interested in a move to Merseyside นักแม้คือนักเตะ เท่าที่ทราบมาเลยนะนักเตะ อยากย้ายมาลิเวอร์พูล คือนิวโจนใช้คำนี้เลยนะฮะ แต่ถึงกระนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไงแม้ว่าใจนักเตะจะมาแต่เดี๋ยวต้องรอดูไงต้องไปแย่งกับทีมอื่นแล้วก็ค่าหนงค่าเหนื่อยด้วยนะ ดังนั้นกลับมาสู่ข้อนี้แล้วฮะที่ว่า บอกว่าลิเวอร์พูลเราไม่ได้ว่าถึงขั้นว่าโง่ขนาดนั้นไม่ได้ว่าไม่มีเป้าหมายรองมีแต่เราต้องทำความเข้าใจว่า ในเมื่อเรามีเป้าหมายอันดับหนึ่งเราต้องลองเป้าหมายหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปลองสอง สาม สี่ ห้าถูกไหมฮะ ไม่ใช่ว่าไปซื้อสอง สาม สี่ ห้าไปก่อนเลยแล้วอ้าวแล้วปีหน้าก็ไม่ต้องซื้อเป้าหมายหนึ่งแล้วสิเข้าใจไหม อ่ะดังนั้น นี่ครับดิวโจนบอกนะเป้าหมายรองมีหลายชื่ออ่ะยกตัวอย่าง จริงๆเนี่ยเขาเขาบอกว่าแบร์รี่ฮันเตอร์นะฮะแบร์รี่ฮันเตอร์คือหัวหน้าทีม scout ของเราแล้วก็รวมไปถึงจูเลียนวอร์ดที่ก็มีทีมงานที่มีฐานข้อมูลนักเตะเพียบเลย ดีแคนไลท์คือหนึ่งในคนที่ลิเวอร์พูลก็ชอบแต่อันนี้อาจจะต้องกากบาทออกไปเพราะว่า ราคาและค่าเหนื่อยเนี่ยมหาศาลเหลือเกิน แพงกับจูดเบลลิงแฮมด้วยคือถ้าเราบอกว่าจูดแพงเนี่ย เบลลิงแฮมเนี่ยค่าตัวอ่าเบลลิงแฮมเนี่ยค่าตัวแพงใช่ไหม ดีแคนไลท์เนี่ย อาจจะแพงกว่าหรือพอๆกันและก็ค่าเหนื่อยอันนี้การันตีว่าแพงกว่าแน่ๆค่าเหนื่อย ดังนั้น ไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลจะมองจูดเบลลิงแฮมก่อนดีแคนไลท์นะครับ แล้วก็ คนต่อมา คานี่ชุคูเมกาเมื่อวานนี้ผมเพิ่งรายงานในช่องของผมไปอ่านี่ดูดูในข่าวเมื่อวานนะครับเป็นเด็กเทพของทางแอสตันวิลล่า อ่ะคนนี้เนี่ย ไปดูได้ในข่าวเมื่อวานนะคนนี้ลิเวอร์พูลก็สนใจครับคือนิวโจนก็บอกว่าลิเวอร์พูลก็สนใจแต่เพียงแต่ว่า เอ่อเหมือนกับนักเตะมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะไปดอร์ทมุนด์มากกว่าถ้าเกิดว่าสมมุติปีหน้านะดอร์ทมุนด์ขายเบลลิงแฮมแล้วก็ไปเซ็น ชุคูเมกามาแทนเบลลิงแฮมไง อ่ะ ทีนี้ชื่อที่ดูจะเป็นไปได้นะดูจะแบบมีความเป็นไปได้มากกว่าไอ้สองชื่อแรกก็คือ ดีแคนไลซ์กับชูคูเมกาเนี่ยก็คือนิโคโลบาเรล่าอ่ะคนนี้มีเป็นข่าวกับเราครับสื่ออิตาลีก็ชอบโยงถึงลิเวอร์พูลเหมือนกันเมื่อเร็วๆนี้สัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนก็เพิ่งมีข่าวไปโยงว่าเอ้ยลิเวอร์พูลจะเอาเกอิต้าบวกเงินไปซื้อบาเรล่า เห็นไหม ก็คือจริงๆอ่ะลิเวอร์พูลสนใจบาเรล่าจริงๆแต่ไอ้ข่าวที่ว่าจะเอาเกอิต้าบวกเงินซื้อบาเรล่าเนี่ยไม่จริงข่าวนั้นไม่จริงนะฮะแต่ว่า อันเนี้ยนิวโจน confirm ว่าอันนี้คือหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลนะครับบาเรล่ารวมไปถึง อิบราฮิมซองกาเล่ที่เราก็ได้ยินชื่อมาในช่วงหลังนะครับกับคนนี้เป็นกองกลาง พี เอส วี นะฮะแต่ว่าในส่วนของนิโคล่าบาเรล่าเนี่ย นิวโจนบอกว่าคนนี้คล็อปปลื้มมากๆนะคล็อปปลื้มคนนี้นะฮะ ขณะที่ลูก้าซูซิชนะครับ เป็นมิดฟิลด์พรสวรรค์สูงของ เรดบูลซาวบวกแล้วก็ทีมชาติโครเอเชียด้วยแม้ว่าเพิ่งอายุสิบเก้าปีแต่ติดทีมชาติชุดใหญ่โครเอเชียไปแล้วด้วยนะครับแถมลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรดบูลกรุ๊ป พวกแก๊งเรดบูลเนี่ยลิเวอร์พูลก็เข้าไปเจรจาได้แบบไม่ยากนะฮะแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคนนี้อาจจะเป็นมองเป็น ทึกเทือกอนาคตระยะยาวเหมือนกันคืออย่างเบลบาเรล่าเนี่ยมันซื้อมาแล้วใช้เลยนะเพราะว่าอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีหน้ายี่สิบห้าปีหน้ายี่สิบหก อันนี้ซื้อมาแล้วฉีกซองใช้เลย อ่าซองกาเล่ก็ฉีกซองใช้เลยแต่ว่าอย่างพวกซูซิตพวกเบลลิงแฮมเนี่ยเก่งพรสวรรค์สูงแต่ต้องปั้นต่ออีกนิดด้วย อ่ะมันมันจะต้องมองแบบนี้นะครับพวกนี้ตรงสเปคของลิเวอร์พูลหมดลิเวอร์พูลกำลังสร้างยุคใหม่ ซึ่งเริ่มต้นสร้างยุคใหม่มาตั้งแต่การเซ็นดิโอโกโชตาอิบราฮิมาโกนาเต้หลุยส์ดิอาซดาวินนูนเยสคาวาโยแล้วก็แรมซี่แล้วกำลังสร้างยุคใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเนื้อหาที่นิวโจนเขียนเอาไว้ ผมให้ไปดูอะไรที่มันยังคงแบบเป็นหลักฐานชั้นดีว่าเบลลิงแฮมเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันจริงๆนะเนี่ยเฮนเดอร์สันโพสต์นะครับเป็นสารคดีของเขาที่พวกเราน่าจะได้ทราบมาแล้วจอร์แดนเฮนเดอร์สัน is never done นะฮะ เป็นเป็นสารคดี เป็นอัตชีวประวัติสารคดีอะไรแบบนี้นะฮะซึ่ง จูดเบลลิงแฮมมาเม้นครับใน ไอ จี ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันอีกแล้วแล้วก็พิมพ์ว่า legend ตำนานนะโอ้โหแล้วดูคนกดไลค์ สองพันห้าร้อย คนและในจำนวนคนที่กดไลค์เนี่ย บอกว่ามา มาลิเวอร์พูลเถอะโอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลเข้าไปรุมคอมเมนต์กันหน่ำอะ มันอ่อยแล้วอ่อยอีกฮะจูดเบลลิงแฮม ก็ผมก็รู้สึกแบบนั้นนะว่าจูดมันก็ชอบลิเวอร์พูลนะอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วล่ะปีหน้าสองพันยี่สิบสามตังพอไหม นะมีตังจ่ายค่าตัวไหมมีตังจ่ายค่าเหนื่อยไหมแค่นั้นแหละนะครับ อืม โอเคทีนี้มาดูข่าวอื่นๆกันเพิ่มเติมหน่อยนะครับนะ แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการไปดู double match ของ เปแอสเช นะครับเจอกับทีมจากญี่ปุ่นนะเออเป็นเป็นทัวร์ที่ญี่ปุ่นนะครับได้ทั้งดูบอลดูเมสซี่ตัวจริงดูเมสซี่เจดูเอ็มบัปเป้นะฮะแล้วก็ได้เที่ยวได้กินที่ ญี่ปุ่นด้วยใครที่สนใจนะครับลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปที่แอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นด้านล่างภาพเห็นไหมฮะ หรือว่าไปจับจองพื้นที่กันก่อนได้เลยนะครับ รวมไปถึงใครที่มีอาการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออย่าลืมยาธาตุตาจอมทองส่วนใครที่ไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ อ่ะราบิโอฮะมาอัปเดตกันหน่อยคือมันก็มีข่าวกับเรามาเมื่อ สองสาม วันก่อนนะสำหรับราบิโอเนี่ยแต่ว่า ล่าสุดอ่ะสื่อสเปนอย่างคาโชแมคคาโตเว็บนะเป็นสื่อสาย gossip นะความน่าเชื่อถืออาจจะไม่สูงครับเป็นเป็นระดับล่างๆเลยแหละความน่าเชื่อถือระดับล่างๆนะฮะ เขาก็มาบอกว่านี่ นะ คือ ยูเวยูเว่เนี่ยอยากปล่อยเหลือเกินไม่อยากเก็บไว้ใช้แล้วนะครับสัญญาเหลือปีเดียวปล่อยดีกว่าแล้วก็พร้อมพิจารณาข้อเสนอแบบเป็นการสลับดีลอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเขาก็จับโยงฮะว่าอาจจะเป็นนาบีเกต้าสลับดีลกับราบิโอโอ้โหไปกันใหญ่ฮะ ดูจะแบบ ดูจะแบบไปกันใหญ่เพราะว่าถ้าเราอ้างอิงตามแหล่งข่าววงในสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งผมเชื่อมากกว่าเกาโชแมคคาโตเว็บอยู่แล้วฮะ ซึ่งแหล่งข่าววงในสโมสรลิเวอร์พูลก็บอกตรงกันว่าลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาเกต้าซึ่งไอการที่จะเอาไปแลกกับราบิโอเนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นยากเว้นเสียแต่ว่าอาจสมมติรอสมมติคุยสัญญาแล้วคุยไม่ลงตัว ก็ไม่แน่ใช่ไหมแต่ว่าณเบื้องต้นผมว่าอันนี้มัน ดูจะเป็นจับแพะชนแกะเหลือเกินนะครับ ส่วนเกี่ยวกับนาบี้ฮะแซดนาบี้ปีกตัวประกาศของตัวประกาศนะฮะของทางบาเยิร์นนะฮะ ก็ ล่าสุดเนี่ยสปอร์ตสื่อสเปนนะไม่รู้มารายงานได้ยังไงเขาบอกว่าลิเวอร์พูลฮะ ติดต่อครับหาเอเย่นส่วนตัวนะครับของทาง แซดนาบี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมองว่าเอาไปเป็นตัวแทนซาดิโอมาเน่แล้วก็ดีว็อกโอริกี้ที่เสียไปทั้งสองคนนะครับเชื่อว่าการเจรจาน่าจะไหลลื่นน่าจะไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเพิ่งจะ ปล่อยมาเน่ให้บาเยิร์นไปไงเออแต่ตรงเนี้ยโค้ชแอคกลับมองว่า อืม เราอาจจะโดนบาเยิร์นแบบมาเจรจาไม้แข็งคืนนะดิตอนนั้นเราก็แบบ กว่าจะปล่อยมาเน่ได้ก็ยื้ออยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวถ้าไปเจรจา เนี่ยแล้วเขาเขาบอกมีอยู่ท่อนหนึ่ง สปอร์ตบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลหวังว่าจะสามารถ คุยเจรจาต่อรองให้แบบค่าตัวที่บาเยิร์นเคยตั้งเอาไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเนี่ยแบบต่ำลงมากว่านั้นนิดนึงอะไรแบบเนี้ยนะครับ <laughs> แค่จะจะไปต่อรองไม่รู้บาเยิร์นจะยอมหรือเปล่าอายุน้อยด้วยนะเพิ่งยี่สิบเจ็ดอ่ะคือมันยังอายุการใช้งานมากกว่ามาเน่ด้วยนะครับอ่ะเรอัลมาดริดเนี่ย ก็อยากได้ในเนื้อข่าวก็เขียนนะมาดริดอยากได้ไปแทนอาเซนซิโอถ้าเกิดว่าขายอาเซนซิโอจริงๆนะ ซึ่ง ทีนี้ต้องกลับมาก่อนว่าเชื่อได้ไหมข่าวนี้สปอร์ตเนี่ยเป็นสื่อดังของสเปนก็จริงนะฮะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยผมคุยกับขวัญ ลามาเซีย tier ก็ค่อนข้างลดลงไปความน่าเชื่อถือช่วงหลังไม่รู้เป็นอะไร ลดลงไปแล้วก็ถ้าเป็นสปอร์ตที่รายงานโดยที่ไม่มีนักข่าว นึกภาพออกไหมอันนี้มันเป็นเหมือน staff นำมาเขียนอะ มันค่อนข้างที่จะเชื่อได้ยากจริงๆส่วนใหญ่จับแพะชนแกะก็บ่อย ขนาดบางครั้งมีนักข่าวเขียนหรือมิเกลซาหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังวืดก็มียังแบบรายงานแบบเชิงจับโยงก็มีคือ สปอร์ตตอนนี้ไม่ใช่ tier หนึ่งสำหรับ สายข่าวบาซ่าแล้วแล้วนี่มันไม่ใช่บาซ่าด้วยมันเป็นแบบแซนาบี้อ่ะ รายงานข้ามสายพันธุ์มากๆอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าข่าวนี้ต้องกรองหนักๆเหมือนกันนะฮะเออ ส่วนโอซิมเฮนนะก็มีข่าวจากสื่ออิตาลีเช่นกันนะครับ คอเรเล่เดโลสปอร์ตบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยติดต่อหาตัวแทนของวิกเตอร์โอซิมเมนนะครับกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีนะครับอารมณ์ประมาณนั้น ก็ไม่รู้ติดต่อสอบถามจริงไหมแต่สื่อเจ้านี้เขาว่าแบบนั้นนะก็ยังคงเป็นสไตล์ gossip gossip อยู่ พบคำตอบแล้วครับว่าซาดิโอมาเน่ไปอยู่บาเยิร์นได้เบอร์อะไรนะครับล่าสุดมีการประกาศออกมาแล้วมาเน่ น่าจะใส่เบอร์สิบเจ็ดนะฮะ อืม เบอร์สิบเจ็ด โอเคจะได้ทราบโดยทั่วกัน แล้วก็โอริกี้ครับตามที่โรมาโน่บอกเมื่อวานนี้ครับว่าเดินทางไปถึงมิลานแล้วก็อ่ะมาถึงจริงๆครับมีถ่ายรูปเบื้องต้นแล้วมาเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วเดี๋ยววันนี้เชื่อว่าถัดจากตัวร่างกายส่วนใหญ่ก็ตามธรรมเนียมครับก็จะมีการปล่อยรูปเปิดตัวแบบเป็นทางการมาอีกทีนึงนะก็ ยินดีกับ โคตรมหาเทพคนนี้ด้วยนะฮะขอให้สำเร็จรุ่ล่วงไปกับมิลานได้แชมป์ปีหน้าต่อด้วยนะฮะ ส่วนลุยส์โซเลสครับดูทรงแล้วตอนแรกเหมือนจะกลับยุโรปไปไปมาไม่ไปแล้วจะไป นู่นริเวอร์เพลทแทนนะฮะสโมสรในอาร์เจนตินาครับมีโอกาสสูงนะฮะตอนนี้นักข่าวใน ที่เป็นสายข่าวในอเมริกาใต้นะครับอย่างคริสเตียนมาตินเนี่ย confirm ว่าหลุยส์โซเลส ใกล้ที่จะไป อ่าริเวอร์เพลทในอาร์เจนตินาแล้วนะครับอืม แล้วก็ทิ้งท้ายครับ ผู้เล่น Academy ตอนนี้เริ่มกลับมาสู่เขาเรียกว่า แอคซ่า Training Center ศูนย์ฝึกของเราแล้ว นะครับ เอาง่ายๆเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วฮะพวกนักเตะเยาวชนอ่ะจะกลับมารายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อมกันก่อนทีมชุดใหญ่นะส่วนทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเนี่ยนะก็เดี๋ยวจะกลับมาในวันที่สี่ กรกฎาคมหรือว่าวันวันจันทร์หน้าวันจันทร์หน้าเริ่มกลับมารายงานตัวกันทยอยทยอยกลับมารายงานกันแล้วก็ พูดถึงเจสเพลิงหน่อยก็จะได้ เจสเพลิงก็กลับมาก่อนเลยเพราะว่าเจสเพลิงยังอยู่ทีมชุดเยาวชนไง <laughs> ไปเป็นโค้ชด้วยบวก player ด้วยนะหลักๆก็คือเป็นโค้ชนั่นแหละดังนั้นเจสเพลิงเนี่ยก็เริ่มงานใหม่ด้วยครับทั้ง ซ้อมกับ รุ่นน้องด้วยคืออายุเกินแต่มันเล่นได้นะไออายุยี่สิบสามมันเล่นได้แต่ว่าหลักๆผมว่าเขามาเรียนรู้การเป็นโค้ชมากกว่านั่นแหละก็น่าจะเริ่มงานเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับเจสเพียริงนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกด subscribe กดกระดิ่งในช่องโคตรแอ็คไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ